อ่าซ่อมรถอีแก่นะครับ แก่นี้ไฟไม่ติด ไฟหน้าไม่ติดครับสวิตช์ อ่าสวิตช์หน้า contact ไม่ดีครับซ่อมแล้วถอดซ่อมแล้ว อ่า ถอดซ่อมแล้วหน้า contact ถอดมาใช้ขัดขัดหน้า contact แล้ว เราจะประกอบแล้วครับ ไฟใหญ่ไม่ติดครับเปิดไฟไม่ติด หน้า contact ไม่ดี ถอดซ่อมแล้วละตอนซ่อมไม่ได้ไม่ไม่ได้ไม่ได้ถ่าย ซ่อมเสร็จแล้วเดี๋ยวลองก่อนใส่ประกอบก่อนลองทีหนึ่ง โอเค ตัวนี้เป็นกลไกภายในของไฟนะครับ มันก็มี contact อย่างเงี้ย หน้า contact อย่างเงี้ย contact เราอยู่ประมาณนี้นะครับ หน้า contact ก็อยู่นี่ ไฟสูงไฟต่ำก็อยู่นี่หมด โอเคเดี๋ยวเรากัน ประกอบกลับแล้วครับประกอบกลับแล้วซ่อมเสร็จแล้ว เนี่ย แล้วมันจะ แตกขึ้นหน่อยเพราะว่าตัวนี้เราเป็นเก่าแล้ว ถอดถอดเยอะ ดูเยอะ ไปประกอบก่อน แก้ไขเสร็จเรียบร้อยแล้วครับไฟ ยังไม่ติด พอขับมาไฟไม่ติดเปิดไฟไม่ติดครับนี่แก้ไขเรียบร้อยแล้ว สูงต่ำโอเคแล้ว โอเคเรียบร้อยแล้วครับ เออก็จะแก้ไขเสร็จ ก็เสร็จตั้งนานแล้วครับแต่ต้องมาลองลองตอนเย็น มาลองตอนเย็นนะครับโอเคก็เสร็จแล้วล่ะตอนนี้ Mazda ttl ปีหนึ่งพันเก้าร้อย แปดสิบหกตอนนี้ปีแปดหกครับ ไม่ใช่ปีแปดหกปีแปดเก้าปีแปดเก้าครับ ปีแปดเก้า Mazda ttl ปีแปดเก้า รถก็นานแล้วครับแล้วมันก็เสื่อมไปเรื่อยของมันแหละ มันก็เสื่อมไปตามอายุ มันก็แก้ไขเรียบร้อยครับ หน้า contact ไม่ดีแต่กว่าจะตัดแต่งหน้า contact ได้ก็ใช้เวลานานเหมือนกัน หลายชั่วโมงกว่าจะเอามัน อยู่ โอเคเรียบร้อยแล้วครับ ไฟใหญ่ไฟหน้าไม่ติดครับ แก้ไขเรียบร้อยโอเค